วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของ no contact นะคะ no contact ทำให้ตายก็ไม่ได้ผล เพราะว่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยจะบอกว่าล่าสุดเนี่ยมี น้องคนหนึ่ง ทักมานะทาง inbox นะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าแฟนขอห่างสถานะนะคะ คนรักขอห่างสถานะ แล้วก็เขาก็ ไม่คุยกับเราเลยนะคะ ไม่คุยกับเราเลย แล้วก็น้องเนี่ยก็ส่งข้อความไปหาเขาทุกวัน เขาอ่านแต่เขาไม่ตอบนะ หนูทำยังไงดี พี่ก็เลยบอกไปว่าก็ให้หยุด วันนี้ให้หยุดส่ง ให้หยุดส่ง ไม่ต้องส่งอะไรต่อไปแล้ว ให้เงียบหายไปบ้าง ให้เงียบแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตของเรา ไปใช้ชีวิตของเราซะนะคะ ไม่ต้องส่งข้อความหา ไม่ต้องสนใจสารทุกข์สุขดิบของเขา ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ น้องก็เลยบอกว่า แล้วถ้าเกิดว่าหนูเงียบแล้วเขาเงียบไปด้วยล่ะ ต่างคนต่างเงียบนะ คือทุกวันนี้เขาก็เงียบแล้วนะ เขาอ่านแต่ไม่ตอบ แต่แปลว่าเขาตอบแล้วนะ คือ คือในความรู้สึกพี่เขาตอบแล้ว อ่า แต่น้องก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าหนูทำกฎ no contact แล้วหนูหายไป แล้วท้ายที่สุดเขาเองก็หายไปเหมือนกัน ทำไงอะ พี่ก็เออหายไปก็หายไปไง ก็ถ้าเกิดเขาต้องการหายไป ก็ให้เขาหายไปสิคะ เราจะไปเสียดายอะไร อะไรเงี้ย อ่า น้องก็ยังมีความรู้สึกว่า แต่ว่างั้นแปลว่าเราก็ เราก็ต้องจบกันเลย พี่เลยถามกลับไปว่า เอางี้ ให้เลือกเอา ให้เลือกเอาแค่นี้เลยว่า จะอยู่ต่อแบบคนที่ไร้ค่า หรือจะเดินออกมาแบบคนที่ทรนง เพราะสถานีข้างหน้าเราอาจจะเจอคนที่รักเราและปฏิบัติกับเราได้ดีกว่านี้ นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากฎ no contact อะ มันไม่ได้ผล มันไม่ได้ผลแน่นอน ถ้าทุกคนยังวางใจแบบนี้ ถ้าทุกคนยัง ยังรักษาใจไม่ได้แบบนี้ ให้คุณทำเป็นปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี กฎ no contact ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย อะไรคือสิ่งที่มันทำให้ no contact ไม่ได้ผล วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ การทำ การทำ no contact เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการสำหรับพี่พี่เรียกว่ามันคือระยะทำใจนะคะ ระยะทำใจ การที่เราต่างคนต่างเงียบหายไป ในระหว่าง ยี่สิบเอ็ด วันนั้นน่ะ เราจะไม่โฟกัสที่เขา นะคะ disclaimer ไว้ก่อนว่า ถ้าความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังดีอยู่ ไม่ได้มีอะไรระหองระแหง อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่งนะ อย่าทะลึ่งทำ no contact การทำ no contact จะทำให้เราเอ่อรู้ว่าเขาเห็นว่าเราสำคัญ หรือเขาไม่เห็นว่าเราสำคัญนะคะ การทำ no contact บางครั้งเนี่ยมันจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่พี่เห็นมาหลายๆเคสเนี่ยก็คือว่าพอเราทำ no contact ไปได้สัก สี่ ห้า วันเขาจะมาละ เขาจะกลับมาละ แล้วก็จะมีคำถามว่า แบบนี้ กลับไปตอบเขาได้ไหมคะ หรือว่าแบบนี้คุยกับเขาได้ไหมคะ หรือว่าใจเต้นแล้วค่ะ อยากได้ อยากเจอ อยาก อยากคุยแล้วค่ะ ทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ เอาจริงๆก็ทำได้ ใดๆก็คือว่าต่อให้เรา acting ว่าเราไม่ตอบเขาอะ หรือต่อให้เราแสดงว่าเรายุ่งวุ่นวายอะ สิ่งหนึ่งที่มันหลอกเขาไม่ได้คือ energy ของเรา พลังงานของเราที่มันไม่เคยหลอกเขาได้เลย ต่อให้เราแบบ หนูจะ no contact ผมจะ no contact จะพยายามไม่ติดต่อเลย ไม่ติดต่อเลย แต่ทุกๆวันที่ไม่ติดต่อ จ้องจอมือถือทุกวัน ว่าเมื่อไหร่ข้อความเขาจะ pop up รอส่อง Facebook ส่องโซเชียลของเขาทุกวัน วันนี้เขาโพสต์อะไรวะ เขาโพสต์อะไรเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าวะ เออ รูปเขาไปเที่ยวกับใครวะ ไปส่องสตอรี่เขาทุกวัน แบบนี้ก็ไม่ได้ผล หรือแม้กระทั่งแบบใช้ชีวิตเราเรื่อยเปื่อย แล้วเขาเอ่อมาส่องสตอรี่เรา หรือว่าเขามากดไลค์คอมเมนต์ อ่า กดไลค์ status status เรา หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเรารู้สึกตื่นเต้น อุ้ยแบบนี้เขายังไงดีคะพี่ เขาส่งเขา เอ้ย เขากดไลค์ค่ะ เขาแค่มีเน็ต เขายังไม่ได้มีใจนะคะ ถ้าเกิดเขามีใจเขาโทรจ้ะ ถ้าเกิดเขามีใจเขา เขา เขาจะไม่ทำให้เธองงงวยกับ กับสิ่งนี้นะคะ ใครที่คิดว่าควรทำ no contact สำหรับพี่นะคะ คือหนึ่งคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สองคือความสัมพันธ์กำลังจะพังไม่พังแหล่ สามคือความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเขาอยากจะไปต่อหรือเขาไม่อยากจะไปต่อ สี่คือความ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทำไมเราถึงต้องทำ no contact การทำ no contact ในความหมายของมันก็คือว่าฉันไม่ไปต่อถ้าฉันไม่ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ การทำ no contact ก็คือว่าเราต้องการความชัดเจน เราต้องการอยากรู้ว่าเราอยู่ในสถานะไหนในชีวิตของเขา นี่คือการทำกฎ no contact เรายังสำคัญในชีวิตของเขาอยู่ไหม นี่คือกฎของการทำ no contact เพราะฉะนั้นการทำ no contact ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เราก็จะไม่กลับไป นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ ต่อให้หายไปสามวันสี่วันแล้วเขากลับมาทักเราเหมือนเดิม กลับไปสนใจไหม ถ้ากลับไปสนใจแล้วเราก็กลับไปวนลูปเหมือนเดิม แล้วเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เธออยากกลับไปไหม แต่ต้องถามตัวเองแบบนี้ก่อนนะคะ อ่ะ วนกลับมาว่าใดๆคือสิ่งที่จะบล็อกเราไม่ให้การทำ no contact ของเราได้ผลนะคะ เหมือนที่พี่บอกไว้เลยว่าสิ่งที่มันหลอกลวงกันไม่ได้อะคือพลังงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานของเรายังอยู่ในพลังงานของความโหยหา ความรู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อกลับมา เมื่อไหร่จะครบ ยี่สิบเอ็ด วัน อ่า วันนี้เขาไปไหนเขาทำอะไรอยู่กับใคร ไม่ได้แน่นอนนะ ทำห้าปีสิบปีก็ไม่ได้แน่นอน เพราะพลังงานของเขาอะ พลังงานของเราที่มีต่อเขา มันยังไม่หลุดออกจากเขาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกอะที่เราควรทำก็คือ เราควรดึงพลังงานนั้นนะกลับมาที่ตัวเอง ดึงยังไงล่ะครับ ดึงยังไงล่ะคะ ก็ดึงกลับมาที่ตัวเองด้วยกัน วันเนี้ยลุกขึ้นมาตัดสินใจเลย กูจะโฟกัสที่ตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดถึงเขาอยากรู้ว่าเขาทำอะไร กลับมาที่ตัวเองให้ไว แล้วมาใส่ใจว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข ฉันจะไปกินข้าวร้านไหน ฉันจะไปเที่ยวกับใคร ให้ใช้ชีวิตแบบที่ลืมว่าเคยมีเขาอยู่ในชีวิต ลืมว่าเขายังมีตัวตนอยู่ในชีวิต เพราะตราบใดก็ตามที่เรายังใช้ชีวิตที่เคยมีเขาอยู่ในชีวิต มีความคิดถึง มีความโหยหา กลัวเขาไม่กลับมา กลัวเขาไม่ส่องสตอรี่ ก็ ก็ยังวนเวียนอยู่กับเขาอยู่นะคะ ทีนี้ถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราดึงพลังงานออกมาแล้ว แล้วเขาไม่ได้โหยหาหนูล่ะคะพี่ เขาแบบ เขาแฮปปี้ดีด้าไปกับคนอื่นเลย ก็ให้เขาไปค่ะ เอาง่ายๆก็คือให้เขาไป เพราะว่า มันก็ชัดเจนแล้วนะคะ มัน มันคือพี่ว่าการทำ no contact อะ มันคือช่วงระยะทำใจว่า ฉันต้องการที่จะเป็นอะไรกับเขา ฉันต้องการจะได้การปฏิบัติแบบไหนกับเขา ฉันต้องการที่จะได้ความชัดเจนจากเขา ถ้าไม่ได้สุดท้ายฉันก็ไม่อยู่ ถ้าไม่ได้สุดท้ายฉันก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้แล้วเขาจะไปกับใครก็เรื่องของเขา เพราะต่อให้เขาอยู่แล้วเขาไม่ให้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันก็ไม่เอา มันต้องคิดมุมนี้เลย มันต้องคิดว่า ถ้าเขาไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่ฉันต้องการได้ ฉันก็ไม่เอา ฉันก็ไม่เอา แค่นั้นเอง แบบไหนล่ะ มันถึงจะได้ผลก็แบบนี้แหละ แบบที่เราใช้ชีวิตแบบเราลืมไปเลยว่าเราเคยมีเขาอยู่ในชีวิต ลืมไปเลยว่าเคยไปกินข้าวที่ด้วยกันที่ไหนยังไง ไปร้านไหนแล้วเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ลืมไปเลย อยากส่องสตอรี่เขาส่องได้ไหมส่องได้ เขาทักมาตอบได้ไหมตอบได้ แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราทำ no contact อะค่ะ แล้วก็เขากลับมาส่อง เออเขากลับมา เขาทักมาหานะคะ หรือว่าเขาโทรมาทำยังไงดีนะคะ สำหรับพี่รับดีไหม ตอบกลับดีไหม ถ้าเป็นแชทตอบกลับได้ แต่ไม่ใช่ทันที ถ้าเป็นโทรมาไม่รับสายนะคะ ไม่รับสายแล้วก็ทิ้งระยะไปสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งข้อความกลับไปว่าตอนนี้ไม่สะดวก มีธุระอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวโทรกลับนะ แค่นั้นนะคะ พอ พี่ว่าเอาจริงๆ คือถ้าอยากตอบตอบได้นะคะ ไม่ ไม่ได้ติดอะไร แต่ว่าสิ่งที่ เราควรคำนึงถึงให้มากที่สุดก็เหมือนอย่างที่พี่เกริ่นไปนั่นแหละ ก็คือในเรื่องของพลังงานของเรา สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือพลังงานที่มันอยู่กับเขา พี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือ พี่เคยมีครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งที่พี่เคยคุยกับคนคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็เราอะคุยแล้วเราก็เจอกันที่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ใช้ช่วงแบบ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่า Holiday Girl เราไม่รู้นะคะ แล้วเราก็เข้าใจว่าเขามีใจ แล้วเราก็ใช้เวลาอยู่กับเขาช่วงที่เขาอยู่เมืองไทยเป็นเดือน พอหลังจากที่เขากลับนะ หลังจากที่เขากลับ เราก็คุยกันทุกวัน เราก็รอคอยการโทรหาของเขาทุกวัน แล้วเขาก็แบบว่าเรียกร้องในการโทรหาเราทุกวัน คุยกับเราทุกวัน จนกระทั่งเขาพูดขึ้นมาว่า ฉันขอโทษนะที่ฉันทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน เพราะจริงๆแล้วเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน ฉันไม่สามารถ เอ่อ มีความสัมพันธ์แบบ long distance relationship ได้ เอาจริงๆนะ ตอนนั้นพี่อึ้ง พี่อึ้งแบบ เอ้า อีหยังวะ ที่ผ่านมาของเรามันคืออะไรอะ คืองง ตอนนั้นฉันงง ฉันพูดเลยว่าฉันงง เสร็จทีนี้ เมื่อฉันงง ซึ่งตอนนั้นฉันเริ่มทรนงในตัวเองแล้วนะ ก็คือว่าสมัยนั้นเนี่ย ฉันเป็นคนที่ถ้าเธอปฏิเสธอะ นู่นประตูนะ เรียนเชิญนะ เรียนเชิญไปออกไปได้นะ ฉันไม่กอดเขาร้องไห้แน่นอน ฉันก็เลยบอกว่า โอเค ไอ เข้าใจ ฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็ อ่า นับจากนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วกัน ฉันก็พูดประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ฉันก็คุยกับเขาอีกนิดนึง แล้วฉันก็ตัดสายวางสายไป หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อฉันเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วว่า เขาไม่ได้ต้องการไปต่อ งั้นเราก็ไม่ต้องการไปต่อ เราก็ไม่ได้ต้องการแสดงให้เขาเห็นว่าเราแล้วหรือ ฉันก็เลิกสนใจเขา เลิกให้ความสำคัญเขา เลิกที่จะรอคอยข้อความจากเขา แล้วก็ลืมไปด้วยซ้ำว่าเคยมีเขา ฉันใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ ลืมไปเลยว่าเคยมีเขา ก็ไปหลั่นล้ากับการทำงานกับชีวิตของตัวเอง สิ่งที่สังเกตก็คือว่า คนที่ทนไม่ได้คือเขา คนที่ทนไม่ได้คือเขาเอง เพราะเป็นอาทิตย์อาทิตย์ที่เราไม่เคยส่งข้อความหาเขา ไม่เคยเข้าไปส่องสตอรี่หรือว่า Facebook Facebook ไอ จี เขาไม่ส่องนะคะ ก็ ก็รู้ว่าเขาโพสต์แต่ไม่ได้เข้าไปดูว่าเขาโพสต์อะไรนะคะ ก็คือแล้วเปิด Facebook ก็คือรู้ว่าเขาโพสต์แล้วก็ไถถามว่าเห็นแล้วรู้สึกอะไรไหม รู้สึกแต่ว่าไม่สนใจ คือพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ไม่สนใจนะคะ จนกระทั่งคนที่ทนไม่ได้เป็นเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ส่งข้อความมา ส่งข้อความมา ถามว่าเราตื่นเต้นตอนเห็นข้อความเขาไหม ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ไม่มาก สนใจไหม ไม่ ไม่ได้สนใจมากนะคะ สิ่งที่พี่ทำคืออะไรนะ ถ้าพี่มีเวลาพี่ตอบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ไม่ตอบนะ ก็ ก็ปล่อยให้ทิ้งข้อความ ส่งข้อความมางั้นก็เห็นว่าเด้งว่าส่ง แต่เปิดอ่านไหมไม่เปิดอ่านนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลายังไม่มีเวลา หรือบางทีเปิดอ่านแต่ยังไม่ตอบ เพราะว่ายังไม่มีเวลานะคะ จะตอบก็ต่อเมื่อนึกได้ว่าเฮ้ยยังไม่ได้ตอบก็คือตอบ แต่ถ้าวันไหนนึกไม่ได้ว่ายังไม่ได้ตอบก็คือปล่อยผ่านนะ ก็คือไม่ได้สนใจเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ประมาณเกือบเดือน ประมาณเกือบเดือนค่ะ แล้วเขาก็ทักมา เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของเรา ฉันคิดถึงเธอ แล้วก็ฉันแบบเอออยากจะคุยกับเธอ เธอเปลี่ยนไปเยอะมาก เราบอกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็อยู่ชัดเจนแล้วว่าอยู่ต้องการเป็นแค่เพื่อน อยู่ไม่ได้ต้องการเป็นอะไรมากกว่านั้น แล้วเขาก็ชีโบชีเบ ให้ยกเหตุผลมาทั้งร้อยแปดพันเก้า แล้วเราก็แค่ชัดเจนว่าเราไม่ได้ต้องการเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราต้องการเป็นเท่านี้ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา นะวันนี้ วันที่เธอตัดสินใจแล้วเดินจากไปแล้ว ฉันคิดว่ามันคงไม่เหมาะนะ พี่เลยสระตะได้ว่า ไอ้คำว่า no contact มันคือความชัดเจนกับความต้องการของตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันก็ไม่เอา no contact ก็คือว่าการตัดออกตัดเธอออกจากชีวิตแบบที่ฉันไม่ได้สนใจว่าเธอมีตัวตนของเธออยู่ และฉันไม่ได้รู้สึกเสียดาย นั่นน่ะมันจะทำให้พลังงานของเราทั้งหมดกลับมาที่ตัวเรา แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่เขา แล้ว energy ทั้งหมดที่เขาเคยรู้สึกว่าเราโหยหาเขาเราอยากได้เขาอ่ะ มันจะคุกรุ่นขึ้นมาจนทำให้เขาอยากได้เรา ทุกวันนี้คนคนนั้นยังวนเวียนอยู่ในชีวิตพี่ แล้วก็พยายามเหลือเกินที่จะได้พี่กลับไป แต่ว่าเขาไม่เคยได้รับโอกาสนั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาปฏิเสธเราครั้งหนึ่ง ทุกคนจงรักตัวเองมากพอ เคารพตัวเองมากพอ ที่จะให้เขาปฏิบัติกับเราไม่ดีแค่หนึ่งครั้ง ที่จะให้เขาปฏิเสธเราแค่หนึ่งครั้ง ที่เหลือจงจำไว้ว่าเราคือผู้เลือก สรุปให้ตรงนี้เลยว่าทำไมทำ no contact ก็แล้วอะไรก็แล้ว เขาก็ยังไม่กลับมา เขา เขาจะยังไม่กลับมา ถ้าเขายังสัมผัสได้ว่าพลังงานของเธอยังโหยหาเขาอยู่ เพราะความโหยหานั้นทำให้เขาอึดอัด ทำให้เขาไม่อยากที่จะกลับมา ทำให้เขาไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้ ทำให้เขาต้องการที่จะหนีไป มันคือพลังงานที่เป็นเหมือนแม่เหล็กเดียวกันชน เคยเห็นขั้วบวกกับขั้วบวกมาอยู่ด้วยกันไหม ขั้วบวกกับขั้วบวกมาอยู่ด้วยกัน มันจะดันออก นั่นน่ะ คือสิ่งที่เธอทำให้มันเกิดขึ้นอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอปรับตัวเอง ปรับพลังงานนี้ให้มันเป็นพลังงานตรงกันข้าม ให้ให้มันเป็นพลังงานที่จากที่เคยต้องการเขามากมายอ่ะ ให้ลองทำแบบไม่ไม่ต้องการเขาดิ ไปแฮปปี้หลั่นล้ากับชีวิตดู ไม่ต้องมีแฟนใหม่ก็ได้ แค่ไปใส่ใจกับชีวิตตัวเอง ลุกขึ้นไปพัฒนาตัวเอง ลุกขึ้นไปรักตัวเอง ลุกขึ้นออกกำลังกาย ลุกขึ้นไปเที่ยว ลุกขึ้นไปใช้ชีวิตส่วนตัว ลุกขึ้นไปยิ่งคนที่ไม่เคยโสด แล้วอยู่ดีๆแฟนขอ ขอทิ้งห่าง ขอเว้นระยะห่าง แล้วแบบงงงวยไปต่อไม่ถูกไปกอดเขาร้องไห้เขา อยากให้เขากลับมาแล้วเขาก็ยิ่งหนี แนะนำเลยว่าไม่ต้องหนี ไม่ต้องกอดเขาร้องไห้ ถ้าวันนี้คุณคบกับแฟนคุณอยู่ดีๆ แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากห่าง เขาอยากเลิก ต่อให้คบกันมาเป็นสิบปีให้พูดคำนี้ โอเค ได้ งั้นไปใช้ชีวิตของเธอให้มีความสุข ส่วนฉันก็จะไปใช้ชีวิตของฉันให้มีความสุขเช่นกัน แล้วนับแต่วันนั้นไม่ต้องติดต่อเขาเลย ไม่ต้องติดต่อเขา ต่อให้เธอมีภาระผูกพันใดๆก็แล้วแต่ เขาเป็นหนี้เธอ เธอเป็นหนี้เขา มีลูกต่อกัน มีความสัม ไม่ต้องติดต่อเขา ตัดทิ้ง ลองดูนะ ตัดทิ้ง แล้วพี่พูดเหมือนง่าย แต่พี่รู้ว่ามันไม่ง่ายหรอก แต่พี่รู้ว่าถ้าเธอทำได้ มันจะเจอสิ่งที่ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่การันตีเลย ตัดทิ้งให้ได้ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องแล้วหรือ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องใดๆเลย ไปใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขที่สุด ถ้ามีลูกก็คือใช้ชีวิตกับลูกอย่างมีความสุขที่สุด ไม่ต้องคิดถึงเขาด้วย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวเขาคิดถึงเราเอง เดี๋ยวเขาจะงงเลยว่า เอ้า เคยไล่ล่ากูอยู่วันนี้หายไปไหนวะ แล้วมันจะเป็นเหมือนคนที่วิ่งหนี วิ่งหนี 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 แล้วสุดท้ายหันมา เอ้า ไม่เห็นใครอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเขาก็ ก็กลับมาเอง และถ้าเขาไม่กลับมาก็ขอบคุณที่เขาจากไป แล้วเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แค่นี้เองเลย ให้คิดแค่นี้ค่ะ ถ้าเขากลับมาแล้วเรามี แล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น กลับไปหาเขาได้ ถ้าเขากลับมาแล้วยังทำให้ชีวิตของเราเท่าเดิมหรือแย่ลง จงอย่าเสียเวลากลับไป และถ้าเขาไม่กลับมาจงขอบคุณที่เขาเดินจากไป เพื่อที่เราจะได้มีคนใหม่ที่ดีกว่า ฝากไว้ จะรักใครแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมรักตัวเอง นะจ๊ะ พี่แอ๋วนะคะ SiriesDiary กด Subscribe ให้ที จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ใครมีประสบการณ์แบบ no contact แล้วได้ผลอะไรยังไง แล้วมีเคล็ดลับการทำ no contact ยังไงให้มันได้ผล เขียนเป็นคอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆ ที่เขาผ่านไปผ่านมาได้อ่านก็ดีเหมือนกันนะคะ